กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby โดยคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปสรุปแนวทางการปั้นม้าเบื้องต้นนะครับนะเรามีหลักการในเรื่องของการปั้นม้ายังไงบ้างนะครับผมนะและคำสั่งแต่ละคำสั่งส่งผลอะไรบ้างนะครับผมนะรวมถึงแนวทางนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปะดูกันเลยครับโดยส่วนแรกครับผมที่ผมต้องขออธิบายก่อนและก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับผมก็คือเป้าหมายในการแข่งขันของเราครับนะซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถครับผมจะดูได้ตรงเครื่องหมายบนสุดตรงนี้ เราสามารถกดเข้าดูในส่วนของ detail ต่างๆครับผมในส่วนของเป้าหมายของการฝึกม้าตัวนั้นได้นะ ซึ่งแต่ละเป้าหมายครับผมนะมันก็จะเป็นระดับขั้นนะครับผมนะถ้าเกิดเราไม่สามารถทำตามเป้าหมายตรงส่วนนี้ได้ เกมจะ over ทันทีนะครับผมนะจะถูกบังคับให้จบการศึกษานะแน่นอนครับผมว่าเราก็สามารถเช็คดูได้ครับผมว่าเอออีกนานแค่ไหนครับผมนะเราจะเริ่มในส่วนของการแข่งขันรอบต่อไป และก็ในอนาคตเราจะมีอะไรบ้างนะครับนะมันจะมีการบอกครับผมในส่วนของจำนวน turn นะครับผมนะอีกกี่ turn จะเริ่มในส่วนของอีเวนต์ถัดไปนะครับนะรวมถึงในส่วนของเงื่อนไขนะครับผมนะอย่างอันนี้ก็คือต้องมีสมาชิกครับผมหรือไม่ก็ เอฟ ซี เนี่ยครับผมนะสามร้อยเจ็ดสิบห้า คนขึ้นไปถึงจะสามารถเข้าร่วมได้นะอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับผมนะส่วนอันนี้ครับผมก็คือเป้าหมายในการแข่งขันหลักเลยนะ อันนี้ก็คือต้องชนะครับผมนะอยู่ใน top five นะครับผมในส่วนของ แอล อี เอส นะครับนะตามนี้เลยนะ เราสามารถกดดูเทียบครับผมเพิ่มเติมข้างบนได้นะในส่วนของของรางวัลนะครับผมนะหากที่หนึ่งครับผมได้อะไรบ้างก็จะมีการบอกตรงส่วนนี้ไปรวมถึงในส่วนของโบนัสของต่างๆ ตรงส่วนนี้นะ ก็มีโอกาสครับผมที่เราจะแข่งและอาจจะได้ส่วนของเพชรนะครับนะ อันนี้คือในส่วนของอ่าในส่วนของเป้าหมายการแข่งขันนะในส่วนของโหมด ว เอ Final ซึ่งแน่นอนครับผมถ้าอนาคตมีโหมดอื่นเข้าไปก็หมายพวกนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยของแต่ละโหมดแต่ละโหมดไปนะ อ่ะอันนี้คือในส่วนของเป้าหมายในเรื่องของการฝึกม้าตัวนั้นนะครับมาต่อครับผมในส่วนของถัดมาลงมาเลยครับผมก็คือ Energy นะครับ Energy เนี่ยก็คือพลังงานในการฝึกม้าแต่ละอย่าง ทุกครั้งครับผมที่เรามีการกดฝึกม้านะครับผมมันจะมีการบอกเลยนะว่าจะมีการสูญเสีย Energy เท่าไหร่นะครับผมนะ เนี่ยซึ่งเราสามารถดูได้ครับผมว่าเออ energy แต่ละ energy นะครับผมนะมันจะมีการฝึกม้าแตกต่างกันออกไปนะครับนะ อ่าเพราะว่าม้าบางตัวก็จะมีช่วยในเรื่องของการลดการใช้พลังงานด้วยอ่าพวกนี้นะครับ ในส่วนของการฝึกเนี่ยปกติแล้วการฝึกนะก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสามอ่าสี่คำสั่งเลยก่อนก็คือ Speed Stamina Power และก็ค่าการ์ดครับผม พวกนี้จะมีการใช้งานใน Energy เสมอ แต่ถ้าเป็นในส่วนของการฝึกประเภทความรู้นะครับผมหรือก็คือวิทย์นะครับผมนะจะเป็นการฟื้นฟู Energy แทนนะ อ่านี่คือในส่วน Energy นะครับ ยิ่งเรามีการใช้งาน Energy เยอะมากเท่าไหร่ครับผม โอกาสที่เราจะผิดพลาดนะครับผมนะ ตรงส่วนนี้ก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราฝึกเนี่ยแค่นี้เอง ตรงนี้นะ ถ้าเกิด Energy เราเยอะเนี่ย การฝึกผิดพลาดของเราจะเป็นศูนย์ แต่ถ้าเกิดเรามีการลดในส่วนของ Energy ลดไปเรื่อยๆนะครับผมนะ มันก็จะส่งผลต่อในส่วนของการอ่าโอกาสผิดพลาดครับผมนะ พอเริ่มมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมพอ energy เราเหลือน้อยปุ๊บโอกาสผิดพลาดก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วดังนั้นนะครับผมใน energy ของเราเนี่ยยิ่งมีน้อยครับผมโอกาสพลาดของเราจะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะถือว่าสำคัญมากนะต้องระวังให้ดีต่อมาครับผมก็คืออารมณ์ความรู้สึกของม้านะครับอันนี้จะส่งผลครับผมนะต่อการฝึกนะครับผมนะถือว่าสำคัญมากๆนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ครับผมนะเริ่มต้นมันจะอยู่ในส่วนของ normal นะครับเราแนะนำครับผมนะให้รีบดันให้เป็นในส่วนของ good หรือไม่ก็ great ไปเลยนะครับผมนะให้เร็วที่สุดครับเพราะว่ามันจะส่งผลต่อในเรื่องของการฝึกและก็แน่นอนครับผมเวลาแข่งขันครับผมมันก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของ ability ต่างๆนะครับผมหรือ stat ต่างๆเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยตอนที่แข่งขันครับผมเราควรจะรีบทำให้ม้าของเราครับผมนะอยู่ในสภาพอารมณ์ที่ดีที่สุดนะเพื่อจะเพิ่มในส่วนของโอกาสชัยชนะนะแน่นอนครับผมว่ามันก็จะมีลดลงนะครับผมนะซึ่งเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้ก็อยู่ที่ตัวของม้าทั่วไปนะอาจจะลดลงดื้อๆนะครับผมนะตามเหตุการณ์เลยก็ได้หรืออาจจะเป็นการฝึกฝนผิดพลาดนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะวิธีการปรับครับผมให้อารมณ์ดีขึ้นนะครับนะหลักๆเลยก็คือหนึ่งนะครับผมนะการเลือกคำสั่งไปเที่ยวครับเมื่อเรากดคำสั่งไปเที่ยวขึ้นมาตรงส่วนนี้นะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการไปพาม้าไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพาไปเดทถ้าพาไปเดทจะขึ้นหนึ่งขั้นพาไปร้องคาราโอเกะครับผมจะขึ้นสองขั้นในการกดคำสั่งในส่วนของพาไปเที่ยวตรงส่วนนี้บางครั้งมันจะมีอีเวนต์พิเศษเช่นพาไป คีบตุ๊กตานะครับผมนะซึ่งตรงส่วนนี้ถ้าเกิดเราคีบตุ๊กตาดีมันก็จะมีการเพิ่มในส่วนเอฟเฟกต์ต่างๆตามไปด้วยนะหรืออาจจะมีการตอบคำถามเพิ่มเติมนะตรงส่วนนี้ก็อยู่ที่เหตุการณ์มัน random กันไป นะอย่างที่สองครับผมนะก็คือการเกิดจากอีเวนต์ของตัวการฝึกม้านะครับนะอย่างเช่นของผมเมื่อกี้ที่ผมใช้คำสั่งของคุณเอาอีกครับผมนะก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของการเพิ่มในส่วนของอารมณ์เช่นเดียวกันนะดังนั้นการจะเพิ่มในส่วนของอารมณ์ตัวส่วนนี้ปรับอารมณ์นี้มันก็มีได้หลายอย่างเช่นเดียวกันนะ อ่าโอเคนะครับอันนี้คือในส่วนของการปรับอารมณ์นะ ต่อไปครับผมก็คือเป้าหมายนะครับผมนะในส่วนของการเพิ่ม เอฟ ซี ครับถามว่าการเพิ่ม เอฟ ซี ตรงส่วนนี้ส่งผลอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมส่วนใหญ่ก็แค่จะเป็นในส่วนของการจบยอดต่างๆนะมากกว่านะยิ่งมี เอฟ ซี เพิ่มครับผมนะเราก็จะได้ในส่วนของความชอบนะครับผมนะเพิ่มมากขึ้น แค่นั้นเองครับผมในส่วนของปริมาณแฟนนะ อ่ะทีนี้ครับผมเรามาดูในส่วนของคำสั่งต่างๆกันบ้างนะครับผมนะคำสั่งแรกครับผมอันนี้จะเป็นคำสั่งพักนะครับผมนะพอกดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นการฟื้นฟู energy เพิ่มขึ้นมาปกติจะฟื้นฟูอยู่ห้าสิบแต้มแต่บางครั้งมันก็เพิ่มขึ้นมาเจ็ดสิบแต้มหรือเหลือสามสิบแต้มครับผมนะอันนี้ก็แล้วแต่โชคไปแต่โดยปกติแล้วกดปุ๊บจะขึ้นมาห้าสิบแต้มนะห้าสิบแต้มก็ประมาณครึ่งนึงครับผม energy เนี่ยจะมีประมาณหนึ่งร้อยนะ แต่เราก็สามารถขยายหลอด energy ได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องดูกันไปนะอันที่สองครับผมเป็นเอฟเฟกต์ฝึกนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่ทราบกันดี อันที่สามนะครับผมก็คือในส่วนของการ skill นะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นการใส่ skill ของตัวม้านะครับผมนะซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราจะมีการทำคลิปแยกราคาอีกทีหนึ่งนะในส่วนของม้าตัวไหนต้องใส่ skill อะไรบ้างพวกนี้นะ อ่าก็คือการใส่ skill ของตัวม้าให้เหมาะสม และสุดท้ายครับผมนะก็คือในส่วนของคำสั่งพักนะครับผม อันนี้จะเป็นคำสั่งที่เอาไว้แก้พวกสถานการณ์ต่างๆนะครับผมนะที่ประมาณว่าม้าเราอาจจะมีการอาจารย์บาดเจ็บนะครับผมนะหรืออาจจะเป็นประมาณว่าอารมณ์ไม่ดีเสียอะไรพวกมานะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ถือว่าสามารถใช้ได้นะพวกอารมณ์บาดเจ็บเอ่ยอ้วนเอ่ยนะครับผมนะซึ่งฐานะแต่ละต่างๆเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ครับผมโดยการฟูดกดในส่วนของ full status พอกดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีการแจ้งนะว่าเออตอนนี้ม้าเราเนี่ยอยู่ในสถานะอะไรบ้างนะครับนะให้เรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับอันสุดท้ายก็เป็นการแข่งขันนะอันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ว่าแล้วก็มาฝึกกันต่อนะ ในส่วนของโหมดการฝึกฝนนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปครับผมนะข้างบนตรงส่วนนี้มันจะเป็นการแจ้งในส่วนของโอกาสผิดพลาดของม้าเหล่านั้นนะครับนะส่วนด้านขวาตรงส่วนนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของสัญลักษณ์ที่บอกว่าในการฝึกอันนี้มีการ support มีครูฝึกคนไหนคอยช่วยเราฝึกด้วยนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าตรงนี้ยิ่งมีเยอะครับผม stat ตรงส่วนนี้ก็ยิ่งใหญ่เยอะขึ้นตามไปด้วยและด้านล่างครับผมตรงส่วนนี้จะเป็นเกรดนะครับผมเกรดของการ์ดนะครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเกรดตรงส่วนนี้มีเยอะขึ้นเท่าไหร่ครับผมนะถ้าเกิดขึ้นในส่วนของ step ที่สี่ปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถทำในส่วนของเอฟเฟกต์ลุงของการ์ดตัวนั้นได้นะดังนั้นเนี่ยการฝึกเบื้องต้นนะครับผมนะเราต้องรีบดันเกรดครับผมข้างล่างตรงส่วนนี้ให้ไวที่สุดให้รีบขึ้นในส่วนของ step ที่สี่ครับเพื่อจะได้ในส่วนของเอฟเฟกต์ลุงตามมานะพอมีเอฟเฟกต์ลุงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเนี่ยฝึกในส่วนของการฝึกชนิดนั้นได้ง่ายขึ้นและเอฟเฟกต์ลุงตรงส่วนนี้จะโผล่ในส่วนของช่องของตัวเองด้วยนะอย่างเช่นถ้าเกิดในส่วนของการ์ดความรู้ตรงส่วนนี้ครับผมนะอันนี้เราอยู่ในส่วนของ power ใช่ไหมแต่ก็มีการ์ดความรู้โผล่มาเช่นเดียวกันนะแต่ถ้าเกิดขึ้นเอฟเฟกต์ลุงเนี่ยมันจะไปตรงในส่วนของช่องของเขาโดยเฉพาะเลยนะดังนั้นพยายามครับผมนะฝึกเยอะๆครับผมหาตัวละครหาพยายามลงการ์ดครับผมนะที่มีการ์ดตรงนี้เยอะๆเอาไว้เพื่อดันในส่วนของลุงขึ้นมาให้มันโตไวที่สุด ตัดเข้ามาครับผมสู่วันแข่งขันเลยแล้วกันโดยวันแข่งขันครับจะมีคำสั่งหลักๆสองคำสั่งหนึ่งคือคำสั่ง skill อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายคือให้เราใส่ skill ตามใจชอบนะอย่างที่สองครับก็จะเป็นในส่วนของการแข่งขันในคำสั่งแข่งขันจะมีข้อมูลครับผมนะก็คือสนามที่เราจะแข่งในรอบนี้นะเป็นสนามอะไรของผมนี่ก็คือเป็นในส่วนของ Junior Derby นะครับนะแล้วก็มีระยะ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเป็นสนามระยะสั้นนะครับผมนะวิ่งหญ้านะครับผมนะอ่าแล้วก็เมื่อชนะครับผมจะมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นอยู่เจ็ดร้อย แล้วก็ต่อมาครับผมก็คือคำสั่งปรึกษาคุณทัศนะนะครับนะก็จะเป็นการ คำแนะนำครับผมของคุณทัศนะว่าเออโอกาสในการที่เราจะชนะสนามนี้มีมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเกิดคำสั่งมาเป็นวงกลมซ้อนกันเยอะๆอย่างนี้ก็แปลว่าสนามนี้เรามีโอกาสที่จะชนะสูงมากนะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมหรือเป็นเครื่องหมาย X นะครับผมนะก็แปลว่าค่าของเราต่ำในส่วนของสนามนั้นกันอย่างมากต้องระวังให้ดีถ้าเกิดในกรณีที่มีประมาณว่าเครื่องหมายเป็นสามเหลี่ยมหรือ X ขึ้นมาครับผมนะแนะนำว่าให้รีบไปใส่ skill โดยด่วนครับผมเพื่อเพิ่มโอกาสชัยชนะของเราให้มากขึ้นนะสุดท้ายครับผมนะก็คือกดคำสั่งแข่งได้เลยนะครับกดปุ๊บก็จะเริ่มการแข่งขันทันที นะ อ่ะต่อมาครับผมเรามาต่อกันเลยครับในส่วนของการแข่งขันครับเราสามารถเลือกสไตล์การวิ่งของเราได้นะซึ่งก็แน่นอนครับผมว่ามันก็จะมีบอกเลยนะว่าเฮ้ยว่า
ここは負けられないいちばん人気、にばん桜爆心。実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。
สไตล์การวิ่งของเราเนี่ยอยู่แบบไหนดีที่สุด
前に危険先行策で勝機を掴んでほしいですね。
ของตัวบักชินครับผมนะก็สามารถเล่นได้ในส่วนของสายวิ่งหนีนะครับผมแล้วก็สายวิ่งนำนะครับผมหลักๆมีเท่านี้เองนะ อ่ะ ซึ่งด้านล่างครับผมก็จะเป็นสไตล์ครับผมของม้าของเพื่อนเราที่ในแข่งคู่แข่งรอบนี้เนี่ยเขามีใครที่เล่นสไตล์เดียวกับเราบ้างนะ อ่ะของผมก็เลือกเป็นสายวิ่งนำไปนะครับ จากนั้นครับผมนะก็ดูครับผมอันนี้ก็คือ status โดยรวมของเรานะนี่ประมาณนี้นะครับเราสามารถดูของคู่แข่งที่ผ่านๆตรงส่วนนี้ได้ด้วยนะ
さんばん、ななばん人気、ろくばん人気は
อ่ะ นะครับผมนะ
ろくばん。
อันนี้ก็คือกดการแข่งขันได้เลยครับหรือจะกดในส่วนของการข้ามได้เลยนะ
何とも立場強力ですが、競争を期待したいですね。短距離戦に。
ถ้ากดคำสั่งนี้ก็จะเป็นการกดข้ามนะครับผมก็คือดูวัดผลไปเลยทีเดียวนะแค่นี้ก็จบในส่วนของการแข่งขันรอบนึงแล้วครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการสรุปพื้นฐานนะครับผมของการฝึกม้ามีเท่านี้เองครับผมต่อไปเราจะไปลงในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆครับผมนะที่จะมักจะเกิดขึ้นนะครับผมนะตอนที่เราฝึกม้ามีอะไรบ้างนั้นก็มาไล่ดูกันเลยนะครับมาเริ่มกันในส่วนของการ์ดที่มีสัญลักษณ์ตกใจนะครับผมนะอย่างที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้ครับถ้าเกิดการ์ดใบไหนครับนะที่มีสัญลักษณ์ตกใจตัวส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยเวลาเราเลือกฝึกนะครับผมนะกับการ์ดตัวนั้นขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการเกิดเหตุการณ์ต่างๆซึ่งตรงส่วนนี้อาจจะมีตั้งแต่การมอบสถานะนะครับผมนะการมอบ status นะครับผมรวมถึงการมอบ skill ต่างๆของเราด้วยและแน่นอนครับผมมันจะเป็นการเร่งเพิ่มในส่วนของการ์ดของเราด้วยนะยิ่งถ้าเกิดเราต้องการนะครับผมนะเร่งให้ส่วนของการเติบโตของการ์ดตรงส่วนนี้ให้ไวขึ้นเท่าไหร่เราก็ต้องพยายามครับผมเข้าสู่ของอีเวนต์ครับผมตรงส่วนนี้ให้ไวขึ้นมันก็จะเป็นการเร่งให้อย่างของผมตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Smile Falcon นะครับนะก็ลองกดเข้าไปดูก่อนนะ อ่าพอกดเข้าไปปุ๊บนะครับนะมันก็จะมีอีเวนต์ครับผมนะของ Falco เข้ามานะอันนี้ก็เป็นมอบ skill ให้นะ อ่า โอเคนะครับประมาณนี้นะ มาต่อกันในส่วนของการฝึกลุงนะครับนะเมื่อใดก็ตามที่เรามีการปั่นเกจม้าของเราครับผมนะจนถึงในส่วนของ stage สีส้มที่เราเคยกล่าวก่อนหน้านี้แล้วนะมันก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ลุงเอฟเฟกต์ลุงตัวส่วนนี้จะส่งผลให้การฝึกของเราครับผมส่งผลได้ดีมากขึ้นหากเรามีการเปรียบเทียบครับนะอันนี้เป็นในส่วนของอ่าม้านะครับผมการฝึกหนึ่งคนนะครับผมนะก็จะไปเพิ่มในส่วนของ speed ครับผมสิบเก้านะครับผม power อยู่เจ็ดและหากมาเปรียบเทียบครับผมกับการ์ดแบบเดียวกันนะครับผมหนึ่งใบนะครับผมนะก็สังเกตเลยว่า stage ต่างกันมากเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยพยายามครับผมนะดันเกรดการ์ดให้ไวนะครับนะมันจะเป็นการเพิ่มในส่วนของค่าการฝึกของเราได้ไวขึ้นนะ และพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ชัดขึ้นมาด้วยนะครับตามนี้เลย แล้วเราก็บอกว่าถ้าเกิดเราสามารถทำเอฟเฟกต์ลุงอยู่หลายๆใบครับผมนะลงที่การ์ดไปเดียวได้เราก็จะได้ส่วนของ stack ครับผมนะ stack ที่เอามาใช้ฝึกได้ไวขึ้นเราจะช่วยในเรื่องของการปัด stack ได้ดีมากนะดังนั้นพยายามครับผมดันดันการ์ดให้ไวและก็ให้การ์ดมันออกลุงเยอะๆครับผมแค่นี้เราก็สามารถปัด stack มาได้เยอะตามไปแล้วนะ มาต่อกันในส่วนของการ์ดผู้ช่วยนะครับนะโดยเมื่อเราทำการครับผมนะฝึกม้านะครับผมนะไปพร้อมกับการ์ดผู้ช่วยของเราจนเกรดการ์ดผู้ช่วยของเราสูงขึ้นระดับหนึ่งนะครับผมนะมันจะมีอีเวนต์เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งอีเวนต์ตัวส่วนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องดูไปแต่ละคนแต่ละคนไปนะ ซึ่งการ์ดผู้ช่วยแต่ละคนเนี่ยจะมีอีเวนต์แตกต่างไปและผลเอฟเฟกต์ครับผมก็จะแตกต่างไปด้วย อ่าเมื่อเอฟเฟกต์ครับผมหรืออีเวนต์ติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคำสั่งไปเที่ยวของเราจะมีคำสั่งผู้ช่วยครับผมเพิ่มขึ้นมาซึ่งคำสั่งผู้ช่วยตรงส่วนนี้สามารถกดได้ห้าครั้งนะครับผมนะซึ่งเอฟเฟกต์ที่ได้กดตรงส่วนนี้ก็ต้องไปศึกษาเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันของผมเนี่ยของเป็นคุณเอาอีกครับผมนะจะมีจุดโดดเด่นครับผมในเรื่องของการปรับอารมณ์นะครับผมและก็ให้พลังงาน เอ จี ครับผมขึ้นมาด้วยนะดังนั้นครับผมนะนอกจากการที่ได้พลังงาน เอ จี มาด้วยแล้วเนี่ยและผมก็ยังได้เรื่องของการปรับอารมณ์แล้วก็ stack bar stack ติดมาด้วยนะก็ถือว่าเป็นการที่ดีครับผมนะที่จะใช้แทนในส่วนของการกดพักตามปกติไปนะ อ่ะและเวลาใช้การ์ดผู้ช่วยตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะใช้ในส่วนของการลดค่าการจ่าย Energy นะครับผมขึ้นมาตามปกติด้วยของผมเนี่ยสังเกตเลยว่าถ้าเกิดเราใช้นะครับผมนะมันจะแตกต่างกันชัดเจนเลยครับนะเห็นไหมอันนี้ครับผมมีในส่วนของคูณเอาอีกอยู่ด้วยเนี่ยเกรดที่ใช้ในการ Energy ครับผมก็จะน้อยลงนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะดังนั้นเนี่ยการมีการ์ดผู้ช่วยครับผมก็ถือว่าเป็นทำให้เราสามารถฝึกง่ายขึ้นแต่ถามว่าจำเป็นไหมอันนี้แล้วแต่ครับผมบางคนเขาก็ไม่ใช้ก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องดูกันไปแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยหลังๆครับผมหมดหลังๆการ์ดผู้ช่วยจะค่อนข้างจะถือว่ามีความสำคัญมากๆแต่หมดแรกๆครับผมนะก็จะมีของคุณทัศนะนะครับผมนะก็ถือว่าจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดใช้ความสามารถของคุณเอาอีให้ดูหนึ่งทีก่อนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะ อีเวนต์นึงครับผมที่ไม่ควรพลาดก็คืออีเวนต์สืบทอดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมนะจะเกิดช่วงต้นเดือนเมษายนของทุกปีครับอันนี้เราต้องดูเอานะครับผมว่าเรามีค่าความสัมพันธ์เหมาะสมแค่ไหนนะยิ่งเรามีค่าความสัมพันธ์มากขึ้นครับผมนะแสงจะเป็นสีทองครับผมและเราก็จะได้ stack ดีๆนะครับของตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาให้เราอย่างเยอะเลยนะของผมเนี่ยอย่างเห็นครับผมนะก็จะเป็นการเพิ่มพวกการ์ดเอ้ยนะครับผมนะพวก power นะครับผมนะที่จะมีการสืบทอดมาก็ดูเอานะครับผมนะที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรามี stack ตัวส่วนนี้ดีก็จะยิ่งเพิ่มตัวส่วนนี้ได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ อ่ะตามนี้เลยนะ ต่อมาครับผมก็คือเลเวลของการฝึกม้านะครับผมนะยิ่งเรามีการฝึกชนิดไหนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะเลเวลของการ training ครับผมก็จะยิ่งสูงขึ้นเราก็จะได้ stack ครับผมในส่วนของโบนัสเยอะขึ้นตามไปด้วยนะอย่างอันนี้ครับผมของผมเป็น speed level สองติดลุงนะครับนะส่วนอันนี้เป็นความรู้เลเวลสามติดลุงเช่นเดียวกันมีการ์ดติดหนึ่งใบทั้งคู่ครับสังเกตเลยว่า status ครับผมจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับกับพวกเลเวลหนึ่งเลเวลสองปกติทั่วไปเลยครับนะดังนั้นก็พยายามฝึกซ้ำๆนะครับผมนะให้มีในส่วนของการฝึกให้มีเลเวลสูงขึ้นเราจะได้สามารถได้ stack ที่สูงขึ้นครับพยายามลงการฝึกที่บ่อยๆนะครับผมนะแค่นี้ก็จะได้ในส่วนของ stack ที่สูงขึ้นตามไปด้วยแล้วนะ มาต่อกันในส่วนของอีเวนต์ออกค่ายทะเลกันนะครับนะซึ่งก่อนที่จะเริ่มอีเวนต์ตัวส่วนนี้เนี่ยก็จะมีคุณทัศนะครับผมออกมาบอกเตือนพวกเราก่อนครับนะซึ่งก็อย่างที่คุณทัศนะบอกครับผมสองเดือนนะครับผมนะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับผมจนถึงเดือนสิงหาเราจะออกไปที่ค่ายครับดังนั้นช่วงนี้ก็ให้เราเตรียมตัวในส่วนของเตรียมพลังงานนะครับผมให้พร้อมไว้นะของผมก็จะทำการนอนพักครับผมถึงแม้จะมีการฝึกลุงก็ตามตัวส่วนนี้ครับอ่ะก็กดนอนพักไปเลยนะมันจะได้ฟื้นมาเยอะๆอ่าคือห้าสิบนะครับนะ อ่ะ อีกสักนิดนึงครับผมนะตอนนี้ก็จะ อี ที ผมยังไม่เต็มเลยนะผมก็ฝึกพับอีกเรื่องนึงครับผมนะทีนี้ก็จะมีพลังงานเต็มแล้วเราก็จะไปเที่ยวทะเลครับได้คุ้มๆ อ่าโอเคครับเต็มเรียบร้อยทีนี้เราก็เข้าค่ายทะเลครับช่วงอีเวนต์การเข้าค่ายทะเลครับต้องบอกเลยว่าการฝึกของเราจะได้ stat ที่สูงมากดังนั้นพยายามครับผมตุนพลังงานไว้เยอะนะจะได้สามารถลุยค่ายทะเลอย่างเต็มที่นะ และอย่างนะครับผมนะช่วงอีเวนต์ค่ายทะเลครับนะมันจะไม่มีเลเวลแล้วนะครับผมทุกอย่างจะเป็น level max หมดเลยดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้การฝึกของเราช่วงนี้จะได้เลเวลสูงขึ้นก่อนหน้านี้จะเป็น effect level ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเป็นม่วงหมดแล้วจะเป็นเลเวลสูงสุดเลย นะการฝึกช่วงนี้ก็คือจะได้ในส่วนของ stat ที่สูงขึ้นกว่าปกติ ยิ่งได้เกิดได้เอฟเฟกต์ลุงด้วยจังหวะนี้ครับผมนะก็ยิ่งโคตรคุ้มเลยนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ลุงก็คือว่าซวยไปนะครับนะเฮ้ยซวยใช่ไหม อ่ะโอเคครับ เนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็จังหวะนี้ถ้าเกิดเรามีการนอนค้างนะครับผมนะหรือนอนพักเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของอารมณ์ของสาวม้าของเราด้วยนะดังนั้นการฝึกเท่าที่พวกค่ายทะเลครับผมนะควรจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมพลังงานให้พร้อมทุกครั้งนะครับจำไว้นะครับผมนะตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมครับผมของสิงหาของทุกปีนะครับผมนะช่วงปีที่สองกับปีที่สามนะครับผมนะต้องเตรียมตัวให้ดีนะ อ่ะอันนี้ก็คืออันสุดท้ายละอันนี้เลยโหสองลุงครับผมเยี่ยมนะประมาณนี้นะครับถือว่าสำคัญเลย เอาละครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่มีการแข่งขันและเราเกิดแข่งแพ้ขึ้นมาครับเราสามารถใช้นาฬิกาครับผมนะทำการแก้ไขอดีตครับผมซึ่งสามารถใช้ได้แค่สามครั้งเท่านั้นครับซึ่งถ้าเกิดเรากดจบก็คือจะจบเลยนะแต่ถ้าเกิดเราต้องการครับผมนะแก้ไขอดีตเราก็สามารถกดได้ครับและนาฬิกานี้จะสามารถใช้ได้แค่สามครั้งเท่านั้นด้วยนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ อ่ะพอแก้ไขเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็สามารถจะกลับมาแข่งได้อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็มาถึงในส่วนของเป้าหมายหลักในการฝึกม้าของเราครับผมก็คือการจบในส่วนของ ยู เอ Final นะการจบ ยู เอ Final ได้อะไรบ้างครับผมในส่วนของฐานะม้าแข่งนะครับนะเราจะได้ stat ครับผมถือว่าเยอะมากสามารถเอา stat ส่วนนี้ครับผมไปแข่งในส่วนของการชี้วัดผลในสนามแข่งได้ในส่วนของม้าสืบทอดครับผมเราจะได้ skill นะครับนะซึ่งเป็น skill ของ ยู เอ Final ครับซึ่ง skill นี้จะเป็นการเพิ่ม stat ครับผมให้กับม้าตัวอื่นนะครับผมนะดังนั้นการเรียนจบนะครับผมหรือการปั้นม้าครับผมให้จบในส่วนของ ยู เอ Final คือพื้นฐานนะครับผมนะของม้าทุกตัวเลยก็ว่าได้แต่ว่าการจบในส่วนของ ยู เอ Final ม้าแต่ตัวครับผมก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างไปตรงส่วนนี้ก็คงต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับนะของบักชินมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับผมนะมันมีแต่ power กับ power นะครับนะ อ่ะมาดูกันนะครับ อ่านี่คือในส่วนของ ยู ไอ เอ Final นะครับนะก็คือจบปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้สูตรของการแข่งขันออกมาผมจะขอ skip ข้ามไปดูตอนจบเลยนะถ้าเกิดเราชนะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ส่วนของ stat ต่างๆมากมายเลย อ่ะโอเคครับและต้องแน่นอนครับผมชนะต้องทองท้าที่หนึ่งเท่านั้นด้วยนะ ในส่วนของสนามของ ยู ไอ Final ครับผมมันจะเปลี่ยนไปตามม้าแต่ตัวครับถ้าเกิดเรามีการแข่งสนามไหนเยอะนะครับผมนะ ยู ไอ Final ก็จะเป็นสนามนั้นตามไปของบาชินจะเป็นสนามสั้นครับผมมันก็เลยมีแต่สนามสั้นให้แข่ง อ่าโอเคนะครับพอจบในส่วนของ ยู ไอ Final เนี่ยมันก็จะมีการมอบ stat มากมายนะครับผมนะ อืมก็มีตั้งแต่ได้ในส่วนของประธานนะครับผมนะถ้าเกิดเรามีอ่าสายสัมพันธ์กับนักข่าวก็เยอะขึ้นนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ stat ของผู้อำนวยการของผมเนี่ยปีการ์ดผู้ช่วยครับผมมันก็เลยมีเบิ้ลในส่วนของการ์ดผู้ช่วยเพิ่มไปทีหนึ่งนะ อ่ะก็จบเรียบร้อยครับผมนะ ในส่วนของการจบนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะมาวัดผลนะครับผมในเรื่องของ stat ต่างๆครับที่ได้จากการฝึกตรงส่วนนี้ด้วยนะในส่วนของการเป็นม้าแข่งนะครับผมนะเราก็ต้องเลือก skill ดีๆนะครับผมนะ skill ไหนที่เกี่ยวกับตัวเรานะครับผมนะมี skill พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมนะที่เอามาใช้ก็ใส่ที่เรียบร้อยอันนี้เป็น skill ครับผมของตัวไทกิชัตเติลนะครับอันนี้เป็น skill ของโอคุรินะถ้าเกิดเราจะปั้นม้าแข่งครับผมก็แนะนำให้ up ไปจะได้ใช้งานแต่ถ้าเกิดเราปั้นเป็นม้าสืบทอดนะครับผมนะ skill พวกนี้จะไม่สืบทอดดังนั้นเราไม่ต้อง up เราเอาแต้มไป up อย่างอื่นจะดีที่สุดนะ skill สีเขียวครับผมเป็น ability ติดตัวนะอันนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมส่วน skill สีส้มอันนี้เป็น skill เพิ่มความเร็วนะครับผมมีหลายแบบนะมีตั้งแต่ skill สับล่างนะครับผมก็คือเปลี่ยนแนเปลี่ยนลายนะครับผมนะ skill เร่งความเร็ว skill อ่าอันนี้คือ skill อัตราการเร่งนะครับผมเร่งความเร็วอันนี้เป็น skill เพิ่มความเร็วนะครับผมนะต่างกันนะอันนี้พวกเร่งอันนี้เร็วนะ อ่ะหลักๆก็ดูเอานะครับส่วน skill สีฟ้าจะเป็น skill เพิ่มในส่วนของ stamina ต่างๆนะ แล้วก็ต่อมาครับผมก็คือ skill สีแดงครับผมเป็น skill debuff นะครับผมเอาไว้จัดการ debuff ฝ่ายตรงข้าม นะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะอันนี้ก็คือ ยังไม่ได้ในส่วนของ ยู ไอ เอ Final นะก็ว่ากันไปมันจะมีในส่วนของส่วนลดต่างๆครับสังเกตไหมถ้าเกิดในส่วนลดตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของพวก ability ต่างๆครับผมที่มีการสืบทอดมาหากมันสืบทอด skill ซ้ำขึ้นมาเราก็จะได้ส่วนลดตามไปด้วยของผมเนี่ยก็เป็น skill พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมนะก็ได้ส่วนลดมานะร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบเห็นไหมมันจะถูกลงนะความจริง skill เต็มมันคือร้อยแปดสิบเลยนะถือว่าแพงมากนะ ก็ถ้าเกิดในส่วนของม้าสืบทอดนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็เลือกแค่ skill ขาวอย่างเดียวก็พอแล้วเพราะว่าเราจะเอาไปแค่ใช้ในส่วนของสืบทอดต่างๆนะ อือฮึครับแต่พวก skill ทั่วไปนะครับนะ อ่า เนี่ยบางอันก็แพงนะครับนะก็ต้องดูเอานะครับ เนี่ยพวกสายวิ่งสั้นนะอ่า พวกนี้ก็ up แค่นิดเดียวก็พอนะครับสีเขียวมันสามารถ up ได้สองขั้นนะมันจะเป็นการเพิ่มในส่วนของ ability ต่างๆนะครับนะแต่เราก็ลดเข้ามาเป็นนิดหน่อยก็ได้นะ อือฮึ นี่ครับพวกนี้นะ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะ อ่าหมดแล้วแต้มหมดแล้วครับ จะจบแค่นี้ ที่เหลือก็ไปวัดผลตอนจบนะ ว่าเราจะได้ผลเอฟเฟกต์ยังไงบ้าง การได้ในส่วนของ stack ครับผมนะที่เกิน หกร้อย ขึ้นไปมีโอกาสสูงครับผมที่เราจะได้ม้าสามดาวตามไปด้วยนะดังนั้นพยายามปัด stack ครับผมอย่างน้อยให้พยายามเกิน หกร้อย นะจะเป็นอะไรที่ดีมาก และก็ออกมาเป็น อ่ามาดูกันนะครับ ก็ได้แค่นี้ครับนะ มันมีแค่โอกาสได้นะครับนะ ดังนั้นก็ต้องฝึกกันต่อไปจนกว่าจะได้นะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ skill ของเราเพียงเท่านี้นะ ก็จบลงเรียบร้อยในส่วนของพื้นฐานการปั้นม้า หากไม่เข้าใจตัวส่วนไหนก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ